เอ็ม บี Studio ร่วมกับ กลุ่มงานพัฒนาคุณภาพและความปลอดภัยในการขนส่ง ภูมิใจเสนอ Morning Talk สวัสดีครับสัปดาห์นี้เราจะนำหัวข้อการจอดรถไหลทางมาพูดคุยกันอีกครั้ง รวมถึงผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมกับเราในท้ายรายการ แต่ก่อนอื่นไปรับชมไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้กันก่อนครับ
ลดการใช้เครื่องยนต์ที่รอบเดินเบาให้เหลือน้อยที่สุด โดยการลดปัจจัยการใช้รอบเดินเบา เช่น การจอดนอน การ
สวัสดีครับ ประภาพันธ์โสภีพจน์ วิทยากรผู้ฝึกสอนการขับขี่อย่างปลอดภัย วันนี้จะมาพูดคุยในหัวข้อ อันตรายจากการจอดไหลทางครับ เรามาดูนะครับ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการที่มีการหยุดการจอดรถบนไหลทาง และไม่มีวิธีการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น บางครั้งการจอดไหลทางอาจจะจอดด้วยความจำเป็น เช่นรถเสียไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะหรือเหตุใดๆก็แล้วแต่ แต่บางครั้งก็สร้างความเสียหายให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนได้เช่นเดียวกันนะครับ ภาพเหตุการณ์ตรงนี้ไม่มีใครต้องการให้เกิดนะครับ มันเกิดได้อย่างไรล่ะ เรามาดูคลิปนี้ครับ การจอดรถบนไหลทาง ซึ่งไหลทางเนี่ยมอเตอร์ไซค์บ้านเราจะใช้ในการสัญจร มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะมองใกล้ๆนะไม่ได้ตระหนักอันตราย ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆ เราในฐานะนักขับมืออาชีพนะครับ เดี๋ยวเรามาหาวิธีการป้องกันร่วมกันครับ ว่าเราจะป้องกันอุบัติเหตุลักษณะนี้ได้อย่างไรนะครับ กรณีมีความจำเป็นต้องจอดรถไหลทางนะครับ ถ้ารถของท่านมีกรวยจราจร ท่านต้องนำกรวยจราจรเนี่ยนะครับ ลงมาตั้งนะกรวยที่หนึ่งทางท้ายรถเนี่ยนะเดินมา สาม สี่ เก้า แล้วก็ตั้งให้ขนานไปกับตัวรถนะครับ กรวยที่สองก็ตั้งเฉียงเข้ามากรวยที่สามก็ตั้งเฉียงเข้ามา เป็นการป้องกันมอเตอร์ไซค์ที่อาจจะวิ่งมาชนท้ายรถเราโดยตรงนะครับ เพราะอย่างน้อยถ้าเกิดมอเตอร์ไซค์วิ่งมาชนกรวยเนี่ยจากอุบัติเหตุที่จะถึงขั้นเสียชีวิตก็อาจจะเป็นแค่การบาดเจ็บ ถือว่าเป็นการลดความรุนแรงของอุบัติเหตุ และที่สำคัญเป็นการป้องกันอุบัติเหตุแบบล่วงหน้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีกรวยจราจรล่ะ เราก็ต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อื่นๆนะที่สามารถเป็นสัญลักษณ์ให้ผู้อื่นเห็นได้ว่ารถเราจอดไหลทางครับ ซึ่งตามข้อกำหนดของประกาศกรมขนส่งทางบกแล้วเนี่ยนะครับห้ามนะครับเรื่องของการจอดไหลทางแต่ถ้าเรามีความจำเป็นต้องหยุดต้องจอด ก็ต้องกลับไปทำเหมือนที่ผมได้แนะนำเอาไว้นั่นก็คือ ตั้งกรวยป้ายสามเหลี่ยมหรือวัสดุอุปกรณ์ เป็นสัญลักษณ์สื่อสารให้ผู้ร่วมใช้รถใช้ถนนเนี่ยสามารถเห็นได้ชัดเจนนะครับเขาจะได้วิ่งมาไม่วิ่งมาชนท้ายรถเรานะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากประภาพันธ์โสภีพจน์วิทยากรผู้ฝึกสอนการขับขี่อย่างปลอดภัย
ขับรถบรรทุกอย่างไรให้ประหยัด ไปดูกัน
เปลี่ยนเกียร์ที่รอบเครื่องยนต์ต่ำ การเปลี่ยนเกียร์แนะนำให้เปลี่ยนเกียร์ในช่วงรอบเครื่องยนต์สีเขียว หรือเรียกว่า Green Zone เพื่อการประหยัดน้ำมันและได้กำลังสูงสุดของเครื่องยนต์ ใช้เกียร์สูงสุดให้มากที่สุด พยายามไล่เกียร์ให้ถึงเกียร์สุดท้ายให้เร็วที่สุด เนื่องจากเกียร์สูงสุดจะเป็นเกียร์ที่มีอัตราทดแบบ overdrive ซึ่งจะช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ขับรถด้วยความเร็วคงที่ให้มากที่สุด ใช้คันเร่งและใช้ความเร็วคงที่ ไม่จี้ตูดดูดท้ายคันหน้า หรือเบิ้ลเครื่องยนต์โดยไม่จำเป็น ใช้ Engine Brake อย่างมีประสิทธิภาพ คาดการจุดจอดเบื้องหน้า คาเกียร์ไว้ ปล่อยรถไหล ปล่อยคลัตช์และคันเร่ง ก็จะเป็นการใช้ Engine Brake อย่างมีประสิทธิภาพ ลดการใช้เครื่องยนต์ที่รอบเดินเบาให้เหลือน้อยที่สุด โดยการลดปัจจัยการใช้รอบเดินเบา เช่น การจอดนอน การจอดรอขึ้นลงสินค้า หรือการสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้โดยไม่จำเป็น การใช้ความเร็วในระดับที่เหมาะสม แค่คุณขับด้วยความเร็วที่ไม่เกินกฎหมายกำหนด โดยแนะนำให้อยู่ในช่วงความเร็ว หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามลักษณะของรถบรรทุก
และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่งนาทีกับกปทครับ
หลักเตือนใจที่ผู้ขับขี่ทุกคนพึงระลึกไว้เสมอเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา คือหลักการคาดการณ์ล่วงหน้า โดยให้ฝึกคิดคำว่าอาจจะมี แทนคำว่าคงจะไม่ กล่าวคือก่อนที่จะมีการตัดสินใจขับรถพุ่งออกไปหรือว่าขับผ่านมุมอับสายตาอย่างเช่นข้างหน้าด้านซ้ายมีรถขนาดใหญ่จอดบังอยู่ก็ให้คิดว่าอาจจะมีคนวิ่งหรือรถขับพุ่งออกมาจากซอยตัดหน้ารถตัวเองหรือเห็นรถที่จอดรอเพื่อจะกลับรถอยู่ไกลๆก็ให้คิดว่ารถคันนั้นอาจจะตัดสินใจเลี้ยวกลับและตัดหน้ารถเราเมื่อคิดได้อย่างนี้เท้าก็จะยกออกจากคันเร่งแล้วก็เตรียมแตะเบรกทันทีหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆก็มักจะหยุดรถได้ทันท่วงทีหรือหากชนก็จะไม่รุนแรงมากนัก แต่ที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงกันทุกวันนี้เพราะทุกคนคิดว่าคงจะไม่คือคิดไว้ก่อนว่าคงไม่มีใครขับฝ่าออกมาดังนั้นเมื่อมีคนฝ่ามาจึงหยุดไม่ทันและก็เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ
ช่วงเวลาที่พี่ๆ driver รอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ นั่นคือการประกาศรางวัลตอบคำถามสะสมคะแนนของกิจกรรม Morning Talk และสองคนที่ตอบคำถามและสะสมคะแนนได้มากที่สุดคือ คุณดามจันไพศาลจาก วาย บี ที ที ได้ไป ยี่สิบเจ็ด คะแนนค่ะ และคุณวิทูลชื่นชมจากรถร่วมกันตะพลจากกลุ่มงาน จี ที ที เอส ดี ซี ได้ไป ยี่สิบสี่ คะแนนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุกกับเรา และเราจะรวมคะแนนใหม่ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป และจะประกาศผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดและมอบของรางวัลอีกครั้งในวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม ร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจวิดีโอที่เราได้จัดทำขึ้นนะคะ สามารถกดติดตามเราได้ที่ช่องทาง LinkedIn YouTube เพื่อให้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เราได้นำเสนอขึ้นมานะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ